วันนี้นะครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับการประกอบนะครับใส่แผ่นเพจนะครับของ Nouvo นะครับตอนนี้นะครับผมก็ตัดสุดขอบสายพานนะครับตัวนี้นะครับนะฮะ ก็ตัดแบบนี้นะครับเพราะว่าสายพานตัวนี้นะครับ จะเป็นสายพานเดิมอยู่นะครับแล้วก็ ผมก็จะมาประกอบให้ดูนะครับไปอย่างรวดเร็วนะครับไปชมกันเลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ นี้นะครับก็เทสให้ดูนะครับว่า ตอนนี้มันติดอะไรบ้างนะครับตอนนี้ไม่ติดนะครับเทสแล้วนะครับไม่ติดนะครับลงดีนะครับโอเคเรียบร้อยดีนะครับก็จะมาประกอบ ส่วน ด้านบนบ้างนะครับ โอเคนะครับตัวบังสายพานนะครับบังไม่ให้ อะไรกระเด็นขึ้นมานะครับ ไปรีวิวกันต่อเลยนะครับ นะฮะรีวิวต่อเลยเนาะครับ ไปกันครับ ทีนี้มาถึงที่นี่นะครับ ดูนะครับตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับ รูปร่างจะออกมาประมาณนี้เลยนะครับสวยไม่สวยอย่าว่ากันนะครับก็จะดูดีขึ้นดีกว่าปล่อยโล่งนะครับ นะฮะดูรอบๆรถนะครับก็ประมาณนี้นะครับรถจะเตี้ยนะฮะ เป็น nou vo mx นะครับรุ่นเก่านะครับผมที่ไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับนะฮะมาดูนะครับตัวรถนะครับยังเดิมๆนะครับดูภายนอกนะครับไม่รู้เลยว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับนะฮะ โอเคนะครับนี่นะครับมอเตอร์ด้านข้างอีกด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ 1,000 วัตต์นะครับกล่อง เป็นกล่อง 1,500 วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่จะเป็น แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ60 โวลต์นะครับ12 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับก็ไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะครับ นะฮะพอวิ่งได้นะครับไปตลาดบ้างนะครับขับไปทำงานนะครับไปโน่นไปนี่ได้นะครับก็ระยะทางก็อยู่ที่ ไม่เกิน20กิโลนะครับนะฮะ นะครับผมคันนี้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับลองบิดให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะฮะดูนะครับความ แรงพอได้นะครับนะฮะนะครับล้อฟรีได้นะครับถือว่าโอเคไปนะครับไปนะฮะ ไปแล้วนะครับ นะฮะ ออกตัวดีนะครับ นะฮะกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับ โอเคครับ นะฮะไปเดี๋ยวไปชมแบบ ขับยาวๆกันเลยครับตอนนี้ เบิร์นล้อให้ดูก่อนนะนี่ฮะมาแล้วฮะนี่ครับดูชมกันเลยครับการวิ่งนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้รถนะครับเตี้ยมากนะครับผมโหลดเตี้ยเยอะนะครับ นูโวคันนี้นะครับเตี้ยมากนะครับ นะฮะดูด้านในนะครับก็จะมีแผ่นเพจสีแดงนะครับผมใส่นะฮะ นะครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นะตัวนี้จะไม่มีตัวดันสายพานนะครับผมไม่ทำดันสายพานนะครับเพราะว่าไม่ลื่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมทำร่องเล็กนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็หน้าจอก็ เป็น หน้าจอทั่วไปนะครับตอนนี้แบต66โวลต์นะครับก็ ยังใช้ได้อีกยาวนะครับ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ทุกอย่างนะครับก็ เริ่มจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็จะเหมือนรถเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะถ้าดูเพลินๆนะครับจะไม่มี การเปลี่ยนแปลงนะครับดูเหมือนกับรถเดิมนะครับ นะฮะ นะ โอเคครับ ไปครับผมจะพาไป
สวัสดีครับ อันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแผ่นเพจนะครับ ใส่กับนูโวนะครับ แล้วก็สายพานนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเล่นะครับ 5 นิ้วนะครับ ผม 5 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวมอเล่หลังนะครับ ตัวนี้ 1.2 นิ้วนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ ใส่กับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ยึดติดกับนะครับ นะฮะมอเล่ 5 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ แถมไปให้นะครับเผื่อยึดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวดันสายพานนะครับ ผมสายพานนะครับ ข้างในจะเป็น บอริงนะครับ <laughs> บอริงนะฮะจะเป็นลูกปืนนะครับตลับลูกปืนนั่นเองนะครับ วิธีใส่นะครับกับเพจนะครับ ก็ ให้ลูกค้านะครับ ไปเจาะเอาเองนะครับ ว่ากำหนดจะใส่ขนาดตรงไหนนะครับ เพราะว่าบางทีบางรถนะครับ บางคันนะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับผมก็ลองไปทำกันนะครับ ชุดนี้ชุด 2,000 นะครับผมครบชุดเลยนะครับ 2,000 นะครับผม พร้อมใช้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับผม